สวัสดีค่ะ เกร็ดประวัติศาสตร์ในวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของสตรีชาวมอญที่ทรงอิทธิพลในสมัยกรุงศรีอยุธยากันค่ะ โดยสตรีชาวมอญที่มีชื่อเสียงคนนี้ เธอมีชื่อว่านางออสุตหรือนางออสุตพะโค เธอเป็นหญิงสามัญเชื้อสายมอญที่อาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองค่ะ โดยเธอก็มีความสัมพันธ์เป็นเมียลับกับพ่อค้าชาวดัตช์ถึง3คนนั่นก็คือยาน ฟาน เมียร์ไวค์ เยเรเมียส ฟานฟลีทหรือวันวลิต และยาน ฟาน เมาเดน โดยแต่ละคนก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยเธอมีลูกชายกับยาน ฟาน เมียร์ไวค์1คน และมีลูกสาวกับเยเรเมียส ฟานฟลีทหรือวันวลิต3คน เธอยังมีหน้าที่เป็นตัวกลางติดต่อประสานงาน ระหว่างบริษัท voc ของฮอลันดา กับราชสำนักอยุธยาค่ะ โดยเธอก็มีบทบาททางด้านการค้ากับบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์โดยมีอิทธิพลจากราชสำนักฝ่ายในของกรุงศรีอยุธยาหนุนหลังเธอค่ะ ชีวิตในช่วงแรกของนางออสุตพะโคนั้น นางออสุตพะโคเนี่ยเกิดในครอบครัวชาวมอญที่ต่ำต้อย ตั้งบ้านอยู่ในชุมชนวิลันดา ใกล้บ้านพักของหัวหน้าสถานีการค้า และอาคารอื่นๆ เช่นโกดัง และคอกม้าของบริษัท เข้าใจว่าครอบครัวของเธอเนี่ยเข้ามาอาศัยที่บ้านวิลันดา เพราะหวังจะถูกจ้างงานจากบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ซึ่งตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านค่ะ และก็มาถึงเส้นทางการเป็นเมียลับของเธอ นางออสุตพะโคนั้นก็เริ่มการเป็นเมียลับของยาน ฟาน เมียร์ไวค์พ่อค้าชาวดัตช์ที่มาค้าขายในสยาม เธอมีบุตรชายด้วยกัน1คนค่ะต่อมายาน ฟาน เมียร์ไวค์ก็มีปัญหากับราชสำนัก กรณีที่เขายึดเรือกำปั่นหลวงของราชสำนักลำหนึ่ง โดยอ้างว่ามีขุนนางมุสลิมคนหนึ่งโกง ผลจากเรื่องนี้ก็ทำให้ยาน ฟาน เมียร์ไวค์ต้องออกจากกรุงศรีอยุธยาไป ในปีคริสตศักราช 1633 นางออสุตพะโคก็ถูกจำคุก ส่วนบุตรชายนั้นเมื่อเจริญวัยขึ้นก็ได้เป็นพนักงานของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ต่อมาค่ะ เมื่อเยเรเมียส ฟานฟลีทหรือที่เรารู้จักกันในชื่อวันวลิตพ่อค้าชาวดัตช์ของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ซึ่งเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในปีคริสตศักราช 1633 นั้น เขาก็ได้นางออสุตพะโคเป็นเมียลับด้วยค่ะ มีลูกสาวกับวันวลิตด้วยกัน3คน คนโตชื่อมาเรียฟรานฟรีดส่วนคนหลังๆก็ไม่ปรากฏนามนะคะภายหลังเมื่อวันวลิตย้ายไปประจำการที่ปัตตาเวียในปีคริสตศักราช 1641 ความสัมพันธ์ของเธอกับวันวลิตก็ได้ยุติลงพร้อมกับการแย่งชิงบุตรเพราะวันวลิตนั้นต้องการเลี้ยงดูบุตรเองที่ปัตตาเวียแต่ผลก็คือนางออสุต พะโคได้ใช้อำนาจจากเครือข่ายในราชสำนักทำให้บุตรทั้งสามของเธอที่เกิดกับวันวลิตจึงอยู่กับนางออสุต พะโคจนกระทั่งเธอเสียชีวิตค่ะหลังยุติความสัมพันธ์กับวันวลิตเธอก็เป็นเมียลับของฟานเมาเดนที่ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าสถานีการค้าของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ในระหว่างคริสตศักราช 1644 ถึง 1689 ซึ่งต่อมาก็ได้เลื่อนเป็นหัวหน้าสถานีการค้าในปีคริสตศักราช 1647 แต่ภายหลังฟานเมาเดนนั้นเขาก็ถูกย้ายไปปัตตาเวียค่ะในปีคริสตศักราช 1650 เหตุเพราะปล่อยให้นางออสุต พะโคบริหารงานเสียเองโดยหลังจากนางออสุต พะโคได้ยุติความสัมพันธ์กับฟานเมาเดนแล้วนางออสุต พะโคก็ไม่ได้เป็นเมียลับของใครอีกนะคะจนกระทั่งนางออสุต พะโคเธอก็ได้เสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช 1658 ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะมาเรียฟรานฟรีดบุตรสาวของเธอก็ได้แต่งงานกับลูกจ้างบริษัทอินเดียตะวันออกคนหนึ่งที่อยุธยาภายหลังก็ได้ย้ายตามสามีไปยังเมืองปัตตาเวียในชีวิตการทำงานของนางออสุต พะโคนั้นจากการที่เธอเป็นเมียลับของวันวลิตตั้งแต่ช่วงปีคริสตศักราช 1633 นางออสุต พะโคก็เริ่มมีบทบาทเป็นตัวเชื่อมระหว่างบริษัทอินเดียตะวันออกกับราชสำนักราวปีคริสตศักราช 1636 เธอก็เริ่มมีการติดต่อกับพระมเหสีพระองค์หนึ่งในสมเด็จพระเจ้าปราสาททองผ่านนางพระกำนันรวมทั้งเธอก็ยังมีความสนิทสนมกับภรรยาคนโปรดของออกยาสมบัติบาลผู้มีอำนาจผ่านการมอบของขวัญอย่างงามแล้วพัฒนากลายเป็นเครือข่ายการค้าในราชสำนักนอกจากนี้เธอก็ยังมีเครือข่ายการค้ากับผู้ค้าท้องถิ่นและต่างถิ่นอย่างล้านช้างด้วยค่ะเมื่อวันวลิตย้ายไปประจำการที่ปัตตาเวียในปีคริสตศักราช 1641 นางออสุต พะโคก็ยังคงดำเนินธุรกิจส่วนตัวกับบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์กับราชสำนักอยุธยาต่อไป ต่อมาเมื่อเธอเป็นเมียลับของฟานเมาเดนนางออสุต พะโคก็ได้จัดหาสินค้าต่างๆแก่บริษัทแต่ราคาสินค้านั้นกลับมีราคาแพงกว่าท้องตลาดถึง 40% นายฟานเมาเดนคงได้ส่วนต่างไปไม่น้อยจากการที่สามีปล่อยให้นางออสุต พะโคได้ทำหน้าที่ที่เปรียบดังหัวหน้าสถานีการค้าในอยุธยาจึงได้มีการร้องเรียนไปยังสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ส่งผู้แทนมาสอบสวนเรื่องนี้หลังจากนั้นจึงย้ายนายฟานเมาเดนไปปัตตาเวียในปีคริสตศักราช 1650 แม้ว่าบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์จะทราบถึงการทุจริตของเธอ แต่ทางบริษัทก็ไม่ได้มีมาตรการสำหรับจัดการเธอแต่อย่างใดนะคะ และก็ไม่กล้าที่จะตัดเธอออกจากการค้าของบริษัทด้วยค่ะ รวมทั้งยังรักษาสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเธอและบริษัท หลังจากนายฟานเมาเดนถูกย้ายไปแล้ว ทางบริษัทก็ยังให้หัวหน้าสถานีการค้าอยุธยาคนใหม่ เอาอกเอาใจนางออสุต พะโค เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนเดียวค่ะ ที่สามารถหาสินค้าผูกขาดของหลวงมาขายให้กับบริษัทได้ อาทิเช่น ดีบุก งาช้าง และช้าง โดยไม่ต้องอาญาแผ่นดิน และเมื่อปีคริสตศักราช 1655 นางออสุต พะโค ก็ได้ส่งช้างไปให้ข้าหลวงใหญ่เมืองปัตตาเวียถึง2เชือก ถ้าจะให้เปรียบก็ขอเปรียบได้ว่านางออสุต พะโคนั้น เธอก็เป็นเหมือนล็อบบี้ยิสต์มือฉมังคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการติดต่อสร้างความสัมพันธ์ หรือ connection ช่วยเจรจาต่อรองเพื่อประสานประโยชน์ ช่วยเจรจาต่อรองหาข้อตกลงให้ในเรื่องการค้าต่างๆ หรือเรื่องส่วนบุคคลก็ตาม ซึ่งก็ไม่ง่ายเลย เพราะคนที่จะเป็นล็อบบี้ยิสต์ได้นั้น จะต้องมีความรู้และทักษะหลายประการด้วยกัน จึงจะสามารถเข้าใจเรื่องราว เนื้อหาของงานที่ตนรับทำอยู่ ต้องมีจิตวิทยา มีศิลปะในการพูด เพราะงานที่ต้องทำคือไปโน้มน้าวจิตใจ เปลี่ยนทัศนคติของบุคคลต่างๆ ให้เป็นไปในทิศทางที่ตนเองต้องการได้ และนี่ล่ะค่ะ เรื่องราวชีวิตของเธอที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ หมายเหตุ วิดีโอนี้เป็นเพียงไกด์ไลน์สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาประวัติศาสตร์ ซึ่งแอดได้ทำการศึกษา รวบรวม เรียบเรียง นำมาสู่บทสรุปตามการตีความจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องในอดีต มีการวิเคราะห์ตามหลักฐานที่มีอยู่ ถ้าพบหลักฐานใหม่เมื่อไรก็แก้ไขได้ตลอดเวลา หรือหากท่านใดเห็นว่าข้อมูลส่วนไหนที่ยังไม่สมบูรณ์ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ค่ะ แอดจะเพิ่มเติมให้ในภายหลัง ขอบคุณค่ะ